ด้วย
เฮ้ยก็ขี่ไปเถอะ ข้ออ้างเยอะได้สัตว์
วาวขาด โซลุด วาวขาด วาวขาด
การผ่านงานใหญ่เลย นี่ครับหลังจากที่รถหลับเมื่อกี้
ไม่จะพา จะพาเครื่องเปลี่ยนเกียร์พอดี
ไม่จะโชว์ไงว่าอ๋อลูกหกเจ็ดนะอะไรอย่างงี้ไงเลยอยากโชว์
อันนี้เสื้อเครื่องด้วยนี่
เฮ้ย
เสื้อแตกอีก
ไม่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 เป็นไรไม่เป็นไร
เปลี่ยนเงินเปลี่ยนเงิน
เสียเนาะ
เสียเนาะ
แตกว่าแล้วสามเครื่องก็ไม่เป็นไรหรอกเสียหนุ่ม
จะไปเหลือ
ไม่เป็นไรเอา
เมื่อกี้บอกรถเขาโซ่ตกวาวโคตรหมดเลยเพิ่งหัวเราะรถเขา ไอ้เหี้ยกูว่าไม่ต่างกันอะไรหรอกกูว่าน่าจะโซ่ตกเหมือนกันเลยเบอร์นี่
ไม่ตกดูแล้ว เอาเร็วๆหนึ่งเร็วแต่แม่งแรง
เดี๋ยวเขารอดูกันเต็มเลยนี่
อยากเอาวิ่งกันยาวๆแล้วกูตัดไล่วันละห้าโลได้ สู้เองไม่ได้
ไปจัดน้อยห้าโล
กระเดือกหักเลย
นี่ จี พี เอส
ไอ้เหี้ยวันอาทิตย์ไม่ได้บอกเขาเลยไม่ได้บอก
เฮ้ยคนนัดเด็กคนนัดเด็ก คนนัดเด็กไม่ต้องต้องได้ไปเลยไม่งั้นเขาเสียไม่ได้
ได้ไป
หลังจากที่เบิ้ลน้ำห้าวไปเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารถเป็นอะไร ไปวะนายไปวะ
มันก็แรงอยู่
นี่ลุ้นลุ้นลุ้นนี่อยากให้มันเป็นอะไรนี่
การขาด
เอ้ยมึงทำไมพูดอะไรอย่างงี้
ลูกแตก
ลูกทะลุพอแล้วไหม
เออจะรู้แล้ว
เออ
ไม่แต่มันหนักแขกเลยนะ
อ๋อ
แหกอะไรขาดหรือเปล่า
น่าจะปอกหรือเปล่า
ช่างมันถ้ามันเป็นไรเลย
เอ้ยเนี่ยเนี่ย
ใจเย็นเลยใจเย็นเลย
เชื่อกู
เชื่อกู
ไอ้เหี้ยไหนบอกโซ่หลุด
วางไม่ขาดนี่
อะไร
การขาด นี่
เย้หมุนโชว์เอาลื้อต่อลื้อต่อแขนขาดไป
เอ้ เฮ้ยช่างมัน ขาดช่างมัน
แขนขาดไปแล้วสองฝั่งเลย
ต่อต่อต่อนี่นี่แหละ
ถ้าแต่มันพังๆไปแล้วว่ะ
เฮ้ยเหี้ย
ต่อไปผ่าเครื่องดีกว่าว่ะเฮ้ยเสาถอนด้วยครับ
เราไม่ตามยังไม่ทัน
โอ้รถเสาทำไมเป็นอย่างเงี้ย แบบเหี้ย
ลื้อรถลื้อรถกูรอดูรถอยู่
เราจะมาดูรถแรงกันนะครับ
ลื้อสดครับวันนี้ลื้อสด
เราจะดูอะไร
หลังจากโชว์ร้อยหกสิบ จี พี เอส ก็เนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ย เมื่อกี้เพิ่งหัวล้อคันเทาเองไอ้หนุ่มบอกว่าโอ้ยโซ่ตกบอกแล้วอย่าไปหัวล้อรถคนอื่นเขา
เอาง่ายๆเลย พรุ่งนี้พรุ่งนี้เสร็จ
ไอ้ มันจะหลุดมาทั้งหัวเลยวะ
ไอ้เหี้ยแค่ขาด
เช็คตองมาลุ้นกันเลยเฮ้ยวาวขาดเว้ย
เอ้าเอ้ยทำไมวาวเป็นอย่างเงี้ย
วายดีขาดว่ะเฮ้ย
วาวขาด
วาวขาดครับผม เฮ้ยไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็ได้ขี่แล้ว ดูหน้าเจ้าของอู่ครับ รู้สึกดีใจที่มันพังวันนี้เนาะพรุ่งนี้จะได้ทันเนาะ
ติดอะไรวะ
เช็คนก วาวขาด
วาวขาด วายดีด้วย
เฮ้ยฟ้องอย่างหัวเราะรถมัน
กว่าแล้วต้องมาที่คิดไม่ผิดเลย
ทีลูกลูกสูบเข้าไป
ลูกไปแต่ว่าไม่เป็นไรเปลี่ยนลูกได้เสื้อไม่น่าเป็นไรหรอก
ขาดต้องรอเลยนี่หว่า
ดูว่าปลาแตกแล้ว
เออเออเอากูเชื่อเอา
แม่งสวยนะวาวอ่ะ
เอาขอดูลูกสูบต่อหน่อยดิ ไหนดูวาล์วไหนดูวาล์วใหญ่ไหม
แล้วเป็นไงมันต้องทำอะไรต้องเปลี่ยนแค่ ต้องเปลี่ยนแค่บาร์ใหม่เอง
ทำฝาใหม่เถอะ
ใหม่แค่ฝานี่แหละเชื่อมใหม่
เอามาดูหน่อย
ฮะ
นู่นไปดูเสื้อมึงนู่นนะว่าเป็นไรไหม
ดูฟีโน่
เป็นไรอีกเลย
ขาดอีกแล้ว
ฮะ
ขาดอีกแล้ว
ใช่นี่
รถใคร บาร์ที่สองแล้ว
กูรถแห้งอีหลีว่ะแห้งแห้งอีหลี
โอ้เซ็งเลยแล้วเปลี่ยนลูกใหม่ด้วยวะ
เชื่อเมาก็ได้
เชื่อมอะไร
ลูกสูบไง
ไม่เปลี่ยนใหม่เลยเฮ้ยดึงตัวเลย
เชื่อเมาก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
กูรถแห้งอีหลีว่ะ
เสื้อเดิม
ถอดเสื้อถอดเสื้อโชว์
ไอ้เหี้ยปัดรู้
รถลื่นทั้งคันเนาะยกเว้นวาล์วเนาะ นะลูกสูบมาดูเลย เนี่ยครับหลับหนึ่งครับเพิ่งโชว์ จี พี เอส เทพๆไปเอง
เชื่อมก็ได้เด้นี่
โอ้มึงซื้อใหม่เถอะ ไอ้เหี้ยอย่างร้อนไอ้สัตว์ โอ้ยเอาไปคือร้อนร้อน
ฟ้าแตกว่ะ
เห็นแล้วไม่เป็นไรดับเสียหนุ่มอยู่แล้วเบิกได้ตลอด บอกแล้วอย่าเบิ้ลห้าว
ถ้ามันยกลงมากับไม่พังนะ
ไม่มันรู้ตัวอยู่แล้วว่าวาล์วจะขาดมันบอก วิจัยอะไรนักหนาเนี่ย
ด่าวาวไปเลยไม่ไปหรอก